ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผม พบกับชิดปากแปรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาให้กำลังใจแม่จำลองนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าศาลแล้วนะจ้าอยู่หน้าศาลแล้วนะครับ ศาลมุกดาหารนะครับ ก็ อัยการ สั่งฟ้องนะครับ แต่ให้มาไกล่เกลี่ยก็มาที่ห้องไกล่เกลี่ยกันที่ศาลนะครับ ผม ก็ไม่ได้หนักใจอะไรมากนะครับสำหรับป้าจำลองนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวเราไปสอบถามดูนะครับ มีไปดูนะครับว่ามีใครมามั่งนะครับ บรรยากาศที่หน้าศาลนะครับ หน้าศาลมุกดาหารนะครับ ผมเนาะ มีใครมามั่งเอ่ยวันนี้นะครับ ผม ก็มี พี่นะครับ พี่นาทีนะครับ พี่นาทีค่อยบอกเจ้าแล้วก็มานะครับ แล้วก็นี่นะครับเอ็มเดอร์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมาทำอะไรครับผม
ชิดปากแปรก็มา
มาทำอะไรครับผม
มาให้กำลังใจครับ
อ๋อมา
มาเหมือนชิดน่ะ
อ๋อเปล่าชิดมาเที่ยว
ชิดมาเที่ยวบ่
อ๋อครับผม อ๋อนะครับนี่ครับก็อีก ลุงคุณพ่อลุงเบาหอม
ก็เอาหลายอย่างแท้
พ่อตา
เจ้าก็ขับรถไว้แต่แซงข่อยแล้วหายไปเลยเจ้า
เอาตีเจ้าบ่
เออ น้ำหลังข่อยมาข่อยว่าสิบ่ให้แซง
ครับผม
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
แซงข่อยจนได้เลย แซงหลังบ่เห็นรถสน
อืม
มา
ครับ มาทำอะไรครับนี่วันนี้
มาตอนนี้มายืนอยู่ครับผม
มาทำอะไรครับมาทำอะไรครับอย่ากวนนะครับผมนะครับ
นี่กำลังเล่นโทรศัพท์เนี่ย
กับคนแก่ผมเก่งนะครับ
นี่ทำก็คือ
อย่ากวนนะครับ
นี่กำลัง
กับคนแก่ผมเก่งนะครับ
ครับ ไม่ควรอะไรผมไม่ใช่ทุเรียน
อ๋อโอเคครับผม
หรือกล้วย
นะครับอ๋ออันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่มาให้กำลังใจ
ครับมาให้กำลังใจ
แม่จำลองนะครับ ผมเนาะ ลุงบ่าวหอมนะครับ
เราไม่ทิ้งกัน
ครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับยูทูบเบอร์นะครับแมงกะบี้เหรอครับ
เราไม่ทิ้งกัน
ครับสวัสดีครับผมก็มากับเอ็มเดอร์ครับมาให้กำลังใจยำลองครับ
แมงกะบี้ มาทำอะไรครับ โอ้ครับผม
ก็เห็นพี่บ่าวหอมมาผมก็มามั่ง
<laughs> แล้วใครมาก่อนมาหลัง
ใครมาก่อนมากันหลังวะ
ไม่รู้ครับ
หอมมา
โอ้ครับผม
ผมเห็นไลฟ์สดอันนั้นก็เอามั่งอ่ะ
เลอะอ้าว
เออเอา
ทำไมมาถึงก่อนเราล่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปสอบถามอีกนะครับ ว่ามีใครมามั่งนะครับเนาะเราไปดูกันนะครับก็มากันเยอะนะครับ วันนี้นะก็มากันเยอะพอสมควรมาให้กำลังใจแม่จำลองนะครับ น้องโอ้มาทำอะไรครับ
ให้กำลังใจยายครับ
อ๋อยายเรียกยายจำลองใช่ไหมครับโอเคครับผม
ยายจำลอง
พอมาอย่างพอ
โอ้มาให้กำลังใจยายจำลอง
โอ้นี่ครับ มีแต่คนมาให้กำลังใจนะครับ นี่ครับ
เจ้ามาเห็นหยังสัก
ฮะมาเที่ยวครับ
เจ้ามาเที่ยว
นะครับไปดูกัน ดูอีกทีนึงนะครับดูอีกที
ไปซอยบ้านนาว่าเขาเปลี่ยน
ครับผมอ๋อนี่อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็อันนี้ก็เป็นแม่โจ้นะครับ มาอย่างครับ มาอย่างครับ
มากินข้าว
มากินข้าวบ้าเดินมากินไก่แต่บ้านเจ้าบ่มีกินบ่เขา
บ่แซ่บ ข่อยมากินข้าวอยู่
มาทำอะไรมาทำอะไร
มาให้กำลังใจป้ารองค่ะ
โอ้ครับผมนี่อีกหนึ่งกำลังใจนะครับ แล้ว นี่ครับพี่ คุณพี่คุณพ่อคุณตาอนุวัฒน์นะครับผม
โอ้ตานี่โกรธกันเลยนะ <laughs> มาให้กำลังใจ
<laughs> โอ้มาให้กำลังใจนะครับผม
ยาย ครับ เพราะว่าเรามาเราก็ถ่ายไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอก
อืมใช่
แต่ว่ามาให้กำลังใจกัน
คือหลักๆคือเรามาให้กำลังใจเรามาให้แบบว่าเราอยู่ที่นี่เราก็ไม่ได้ทิ้งกันเนาะครับผม
ครับ ครับ เราจะไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
เราไม่ได้หวังข่าวเรา
ถ้ามีปัญหา
เรา
มาแค่ส่ง
มีประเด็นอะไร
เออใช่
กำลังใจอย่างเดียว
เราก็ดูแลกันไป
ครับผม
เพราะว่าเราให้อะไรไม่ได้ให้แต่กำลังใจได้อย่างเดียว
ใช่ครับเรา
ครับ
ก็เรื่องพวกนี้ก็ให้เป็นปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ทนายเขาเนาะ
ใช่ครับทนายเขาทำหน้าที่
เออ
เขา
ครับผม
แล้วแต่ศาลจะพินิจพิจารณาเอา
ครับผม แล้วอยู่ข้างในอยู่บนในรถตู้เขาไม่ออกมากันเลยเนี่ย
เมื่อ
อยู่ในรถตู้แล้วเหรอ
ใครอยู่ในรถตู้
ฮะ
ไม่ออกจากรถตู้แล้วเหรอ
มาแล้วนน
ออกมากันยัง
นี่ไง
ยัง
พ่อฟื้น
มีพ่อฟื้นมาแล้ว
โน่
อ๋อ
เหลือแค่แม่พี่
นั แม่พีน้าตายใช่ไหม
น้าตาย
ได้
อ๋อครับผมยาชิโอ้ครับ
ย่าชิ
แม่พีน้าตายยาชินะครับก็ยังเหลืออีก
กินไก่ด้วยกันข้าวเหนียวด้วยกัน
อ๋อเพิ่งซัดไปเมื่อกี้ครับอิ่มดูท้องผมเนี่ย
อืม อ๋อโอเคครับ
นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ
เดี๋ยวนี้ประจักษ์มากเลยนะบางแค
ขยายอาณาจักรครับช่วงนี้ อาณาจักรเริ่มใหญ่ขึ้นครับ เครือข่ายเริ่มใหญ่ขึ้นครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านหน้านะครับ เรา คือแต่ละคนก็มาด้วยความห่วงใยแม่จำลองนะครับเนาะ บรรยากาศหน้าศาลก็ ตั้งกล้องกันครับ เราไม่วันนี้ชิดไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ผมก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ทนายนะครับ แล้วก็มีลุงพลป้าแตนก็อยู่ข้างในได้ให้กำลังใจนะครับ วันนี้ชิดขอยอดไลค์ยอดวิวปังๆ <laughs> นานๆจะได้มาถ่ายข้างนอกกับเขานะครับ ผมวันนี้ชิดขอเน้นๆนะครับ ครับผมใครที่อยู่ช่องพ่อฟื้นนะครับ
ที่บ่ได้ต่อไป
วันนี้ชิดขอเน้นๆนะครับ ชิดถ่ายคลิปอยู่นะครับ <laughs> วันนี้นะครับนี่นะครับพ่อฟื้นนะครับ ว่างใดพ่อ
นะ
มาให้กำลังใจแม่เพิ่นมันบ่
มาให้กำลังใจยายจำลองนะให้ยายจำลองสู้ๆเด้อยายจำลองคดีจิตจ้อย
ครับผม
เจ้าอย่าไปย่านว่าสะดอกอย่าไปตกใจนะครับ
โอ้นี่ครับ ต้องถามความรู้สึก ตำรวจนะครับตำรวจเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึก คดีนี้เป็นคดีที่
คดีคือ คดีที่หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับทางเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ อาจจะมีโทษสูงอยู่คือตั้งแต่100,000 บาทขึ้นไปนะครับปรับนะครับ
อ๋อแต่ตอนนี้เขาเจ้ากำลัง
ครับไกเกลี่ย
ส่งมาศาลนะไกลเกลี่ยนะครับไกลเกลี่ยนะครับผม
โซไกเกลี่ย กับคู่กรณีนะครับ
โอ้มาไกลเกลี่ยที่ศาลนะ
ที่ศาล
ครับผม
ขึ้นที่ห้องไกเกลี่ย
เป็นของไกลเกลี่ยไม่ได้ขึ้น
บ่เกี่ยวยังบ่ได้เกี่ยวนอกจาก
พิจารณาคดี สืบสวนสอบสวน
ไกเกลี่ยบ่ได้เรียบบ่ได้แล้วจังสีเขาจังสิส่งฟ้อง
ส
นะคั่รับ
งฟ้องกันเนาะโอ้
ส่งฟ้องศาลเพื่อให้ศาลพิจารณา
ถ้าบ่ยอมก็คือต้องสู้กันในศาล
สู้กันจนฮอดศาลฎีกา
โอ้ครับผม
ถ้ายอมก็คือว่า รับสารภาพแล้วก็เสีย
อืม
ชดใช้ ค่าเสียหายที่เขาเรียกร้องเท่าใดแล้วก็
ค่าทำขวัญนะครับก็ต้องให้ศาล
ค่าทำขวัญแล้วก็
ก็ต้องให้ศาลพิจารณานะครับผมนะครับก็มันก็
เสียค่าปรับ
อันนี้เขาจะเวลาเขาจะพิจารณาเขาจะพิจารณานำอีหยังเอาการเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย
โอ้เรียกร้องว่าการที่เขาด่าเฮาเนาะทำให้เฮาเสียชื่อเสียง
แล้วก็เจ้าพิจารณานำหยัง
การพิจารณาบอก
พิจารณาแบบใดคือแบบว่าตามฐานะคนร้องหรือว่าตามฐานะคนถูกร้อง
บ่เกี่ยวกับอันนี้คือสิเกี่ยวกับกฎหมายอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อเกี่ยวกับกฎหมายอย่างเดียวเนาะให้ศาลพิจารณาให้ศาลพิจารณาเองเนาะ
ว่าด้วยกฎหมาย ไปตามกฎหมาย
โอ้จักบาทจักบาทนั่นบ่อืม
จักบาทจักบาทนี่คือแล้วแต่ คู่กรณีนี่บ่เอาเลยก็ได้ค่อยบ่เอาเรื่องเจ้าก็คือจบ
เออ เออเออ
แต่ว่าศาลก็ต้องปรับอยู่ดี
อ๋อต้องปรับอยู่ดีเนาะ
สิปรับหน่อยปรับหลายนะก็ไม่เกิน100,000 บาทนั่นแหละ
อ๋อครับผมบ่เกินป้าโถคือหลายแท้โอ้ถ้าหลายขนาดนั้นเราก็ต้องสู้แล้วโอ้
ที่กำหนดอ่ะ หลายได้ ชู
สู้ครับ
ครับผมเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าแบบมันบ่ได้มีเจตนาบ่ได้มี
บ่มีเจตนาว่าไปด้วย
อืม เออ
บันดาลโทสะหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็บ่ได้เฉพาะเจาะจงตัวบุคคล
เออ ครับผมแม่นครับ
ว่านางนั่นเด้อนางนายกอนางกอนางขอเฮาบ่ได้ระบุเฮาก็ว่าไปกว้างๆบ่ได้ไประบุ
เออ อืม ครับ
ชื่อไผ
อืมครับประมาณนั้นเนาะพ่อเนาะโอ้
เรื่องนี้
มันเป็นจั่งซั้น
เป็นจังซี่
เป็นจั่งซั้น
อ๋อ
จังซี่กับจังสั้นเดียวกัน
เออ
จั่งซี้จั่งซั้น
เลยล่ะเนาะ
จั่งงั้น
โอ้ครับผม
จั่งใดก็เป็นจั่งซี้
นะครับก็จั่งใดยังไงก็ฝากให้กำลังใจแม่จำลองกันทุกคนนะครับ
ถ้า วันนี้คู่กรณีบ่มาเนี่ยเนาะในเมื่อกรณีฝ่ายผู้แจ้งหรือผู้เสียหายไม่มาเขาเรียกว่าผู้เสียหาย
อา เออผู้เสียหายบ่มา เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดบัด
ผู้แจ้ง บ่มาก็คือ
ศาลตัดสินเลย
ถ้า ทางฝ่าย ผู้ถูกกล่าวหา
อา
รับสารภาพไป
อา
กระทั่งศาลก็สิตัดสินไปเลย
ตัดสินเสียค่าปรับไปเลยเนาะ
เสียค่าปรับ
เออให้ทางศาลไปเลยเนาะ
แต่ว่าคุกบ่ติด
อา
เสียค่าปรับหลายหน่อยอยู่กับศาล
เดี๋ยวศาลเพิ่นก็พิจารณาแหละครับว่ามันหนักมันเบาอันนี้มันก็เป็นแค่เรื่องไทบ้านเนาะบ่แม่นนักธุรกิจหยังพอสิได้แบบเฮ็ดให้เขาล้มละลายหรือว่าให้เขาเสียหายอิหยังหลายเนาะพ่อเนาะ
พิจารณา เพ อๆก็พิสูจน์ได้ว่าแต่ว่า
อืม
คดี หมิ่นประมาทนี่ เขาบ่ให้พิสูจน์
ครับผม
ว่าเป็นจริงหรือบ่เป็นจริง
แม่นครับ
เขาบ่ให้พิสูจน์
อืม
จะเอามาพิสูจน์ไม่ได้
อ๋อครับผมอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นของอดีตตำรวจท่านหนึ่งครับร้อยตำรวจ
โทฟื้นหาดดาหรือช่องหมวดฟื้นเด้อ
โทครับ ร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจโทฮาดานะครับฟื้นฮาดา
หรือช่อง
พ่อฟื้น พ่อฟื้นผมแหละครับพ่อฟื้นครับ
หมวดฟื้นเด้อนะครับ
ท่านช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับท่านได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจแม่จำลองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วแต่ทุกคนจะพิจารณานะครับผมอย่าเป็นดราม่านะครับอันนี้ก็เป็นอดีตตำรวจท่านหนึ่งนะครับผู้หมวดครับผู้หมวดนะครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
อ้าวแล้วล่ะบ่
สวัสดีครับแล้วครับ